สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าช่อง AMN-lover ช่องคนชอบดูอนิเมะอ่านมังงะและอ่านนิยาย วันนี้ผมจะมา รีวิวมังงะ เกิดใหม่เป็นลูกโอชิ หรือ โอชิโนะโกะนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ที่จริง ถามว่าทำไมผมถึงมีแค่เล่มสามถึงเล่มสี่เพราะว่า ผมอ่ะไปเจอมา แล้วผมแล้วผมหาซื้อไม่ได้ ผมก็เลยไปอ่านของอิงนะครับ แล้วก็ผมก็ มีโอกาสได้ไปงานสัปดาห์หนังสือ ถามว่าผมไม่ได้ซื้อเหรอ ไม่ได้ซื้อครับ ผม จากที่ผมดูคิวของรักพิมพ์แล้วผมก็ไม่น่าจะได้ซื้อนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจจากนั้น ตอนเย็นนะครับ อีผมก็ได้ไปพอดี ตอนนั้นก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ อีผมบอกว่า แถวรักพิมพ์ไม่มีคนเลย ผมก็เลยฝากซื้อมานะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ขอซื้อเล่มหนึ่งมานะครับ เพราะว่าผมอ่านแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะซื้อมาทำไมนะครับ เมื่อกี้โต๊ะสั่นขอโทษครับ โอเค เอ่อเดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากเนื้อเรื่องนะครับ เอ่อ ผมก็ไม่มีเนื้อเอ่อผมก็จำเรื่องย่อไม่ได้ เอาเป็นว่า เอ่อเรื่องนี้ก็เป็นเอ่อเป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้าง dark นะครับ ก็ เอ่อไอดอลครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวไอดอลนะครับ แบบเอ่อดารานักแสดงไอดอลหรือว่าแบบเอ่อเป็นพวกเอ่อเป็นโอชินะครับ ถ้าพูดง่ายๆ แต่ว่าค่อนข้าง dark เพราะว่าที่ผมพูดก็คือ เพราะว่านางเอกก็ไม่เชิงนางเอกนะ แม่ของเอ่อ แม่ของสองพระเอกก็คือไอนะครับโฮชิโนะไอ ที่เป็นเอ่อตัวละครเมียหลักของเรื่องนี้นะครับ ก็คือเป็นคนให้กำเนิดนะครับ ก็คือที่เอ่อพี่บอกว่าเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยครับโอชิก็คือในที่นี้ก็คือไอนะครับ แต่ว่าไอเนี่ยได้เสียชีวิตนะครับในเรื่องแรกนะครับ เนื่องจากเอ่อมีพวก โอตะโอตะคุนะครับ พวกโอตะอะไรเงี้ยครับเอ่อเรียกว่า เอ่อสะกดรอยตามอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เห็นพอรู้ว่าเอ่อโอโอตะที่ตัวเองชอบเนี่ยเอ่อมีลูกนะครับ ก็เลยฆ่า คือผมก็ <laughs> ตอนแรกผมดูก็คือผมงงเลยนะครับ สตันเลยครับ เออ นั่นแหละครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับ ลูกของโอชิก็คือสองคนนี้นะครับ ก็เป็นพระเอกกับนางเอกของเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วอดีตนะครับ ก็คือสองคนนี้เป็นคนไข้กัน เอ่อ เอ่อ คนที่เป็นผู้หญิงครับ เป็นคนไข้ของ เอ่อ คนที่เป็นผู้ชายนะครับ คนที่เป็นผู้ชายก็คือเป็นหมอนะครับ แต่ว่าทั้งสองคนไม่รู้นะครับ ว่าสมัยก่อนเป็นยังไงนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ dark นะครับ ก็คือเหมือนอยากจะแก้เอ่อพระเอกเนี่ยครับ อยากจะแก้แค้นนะครับเอ่อคนที่เหมือนจะ ไอ้แต่ก็แก้แค้นไม่ได้ดิแต่ว่าแบบไม่เชิงแก้แค้นอ่ะคืออยากเหมือนอยากจะเปลี่ยนโลกอะไรสักอย่างเนี่ยครับคือผมก็อ่านแล้วก็งงๆนะเออ บางทีผมก็งงนะ แต่ว่าเพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องส่วนใหญ่จะแบบแบบเกี่ยวกับพวกวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับ เออนั่นแหละครับตอนแรกกับพระเอกก็คือห้ามนางเอกนะครับไม่ให้ไปเอ่อไม่ให้เป็นไอดอลนะครับเพราะว่ากลัวจะเป็นเหมือนแม่นะครับแต่ว่าเอ่อพอจะหลอกนะครับว่าแบบแล้วก็โทรศัพท์แล้วก็เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนเสียงน้ำเสียงนิดนึงแล้วก็โทรไปหลอกว่าน้องสาวไม่ได้เป็นเอ่อก็คือน้องสาวเขาเป็นเอ่อเขาไปออดิชั่นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับที่จริงอ่ะก็คือไม่ผ่านเอ่อผ่านแต่ว่าถูกพี่ชายหลอกว่าไม่ผ่านแต่สุดท้ายก็ก็มารู้ทีหลังนะครับ นั่นแหละครับแล้วก็แบบเป็นเรื่องราวว่าแบบเอ่อค้นหาเอ่อนั่นแหละครับแบบว่า ต้องการที่แบบ จะ เขาเรียกอะไรแบบน้องสาวก็อยากจะเป็นเหมือนแม่อะไรเงี้ยครับส่วนพี่ชายก็คือแบบต้องการเป็นเอ่อต้องการปกป้องน้องสาวอะไรเงี้ยครับ เออเหมือนแบบเรื่องอะไรนะเป็นซิสคอนนะ <laughs> เออนั่นแหละผมก็พูดงงๆนะนิดนึงนะเออ แต่ว่าเออผมก็พูดงงๆงวยๆนิดนึงนะเออผมผมต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะแบบก็จะ dark นิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ไม่นิดหน่อยอ่ะก็เยอะอะ นั่นแหละครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็จะแบบเหมือนเอ่อมี เอ่อมีคนที่แบบ ชอบพระเอกนะ น่าจะเป็น ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ จะเรียกว่าอะไรดีอ่ะ อ่าเดี๋ยวนะ ก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ชอบพระเอกนะ นี่น่าจะคนนี้นะใช่ใช่คนนี้แหละก็คือเหมือนชอบพระเอกนะก็คือในรายการเนี้ยก็คือมีฉากก็แบบสารภาพรักไอ้สักอย่างเนี่ยแหละนั่นแหละครับ ก็ถ้าถ้าเกิด จากที่ผมดูรูปนะครับน่าจะเป็นคนนี้นะ นี่น่าเป็นคนนี้นะ อืมผมค่อนข้างชอบนะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยผมมาไปเจอในเน็ตนะครับแล้วผมไปเจอดูเรื่องย่อแล้วผมค่อนข้างชอบนะ อืม ใครที่ไม่เคยดูก็มาดูกันได้นะครับก็ค่อนข้าง dark นิดนึงดราม่าครับก็จะเรียกว่าดราม่าก็ได้นะครับก็คืออ๋อพระเอกก็คือเหมือนแบบอยากจะรู้เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนแบบเอ่อหาเบื้องหลังการตายของแม่ของเขานะครับ เพราะว่าแบบ เรียกว่าอะไรดีครับ ก็เห็นว่ามีเบื้องหลังอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนคนที่ฆ่าไอนะครับก็มีคนบงการอยู่เบื้องหลังอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากจะแก้แค้นนะครับ นะ อืม นั่นแหละครับ ผมก็ค่อนข้างชอบเรื่องนี้เลยนะ เอ่อ ก็แบบออกแนว dark dark หน่อยนะ ใครที่ทนไม่ไหว เอ่อ ทนไม่ได้ก็ไม่อะไรนะครับ เรื่องนี้จะไม่หวานๆนะ เพราะว่า อ๋อ เหมือน แล้วก็ลืมบอก ก็คือเหมือนไอตอนแรกก็คือเหมือนแบบมีลูกนะครับ แต่ว่าหาพ่อไม่เจอด้วย เออ ใช่ครับ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ก็คือ อีก อีกหนึ่งเรื่องเมนหลักก็คือการตามหาพ่อนะครับ ก็คือพระเอกเนี่ยต้องการจะหา หาพ่อของ เอ่อ เขาให้เจอ ก็คือเป็น เอ่อ คนที่ เอ่อ ให้กำเนิดเขานะครับ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่าหลังจากที่แบบเหมือนไอท้องอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่เจอ ไม่หาตัวพ่อไม่เจอนะ คือแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วย เพราะว่าเขาเป็นคนทำคลอดด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่เชิงทำคลอด เป็นหมอที่ดูแลนะครับ ไอนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นพ่อนะครับ เพราะว่าในเรื่องนี้ก็คือ เอ่อ เหมือนคนที่พามาดูแลก็คือเป็น เอ่อ คนนี้นะครับ ก็จะพูด เอ่อ พูดใคร อ่ะ คนนี้นะครับ นี่คนนี้ อ่า นี่ คนนี้เป็นคนพามานะ คนนี้สองคนนี้เป็นสามีภรรยากันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เป็นอีท่าไหนแม่ เอ่อ คนนี้เขาถึงยอมเลี้ยงสองคนนี้นะ เออ ประหลาดประหลาดดีอ่ะ มัน เรื่องนี้มันก็จะแปลกๆดี มันจะไม่เหมือนเรื่องอื่นนะ เรื่องไอดอลส่วนใหญ่อ่ะ จะแบบใสๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องนี้ผมบอกเลยนะว่า dark มากนะ เออ คลิปนี้ผมก็จะงงๆหน่อยนะ พูดงงๆหน่อย ผมก็อ่านมาสักพักนึงนะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำรีวิวเลยนะ เพราะว่าผมติด เอ่อ นางฟ้าข้างห้องไง เออ พูดตั้งแต่คลิปที่แล้วละ เออ เพราะว่าผมเพิ่งอัดคลิปที่แล้วจบนะ อ่า นั่นแหละครับ แต่ว่าผมจะลงคนละวันกันนะครับ แล้วผมลายเส้น เอ่อ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่ แล้วพระเอกก็คือแบบมีแบบอะไรนะ ตาเป็นประกายอย่างเงี้ย เออ ผมชอบดี ลายเส้นมันจะแบบแปลกๆนิดนึง ใครที่ยังไม่เคยอ่านนะ ผมแนะนำให้อ่านไป ไปอ่านนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกนิดนึงนะครับ ที่จริงมันมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ สำหรับใครที่มี เอ่อ อ่านภาษาอังกฤษออกนะครับ สามารถหาอ่านได้นะครับ อ่า ก็ชื่อเรื่องก็ตามนี้นะ โอชิโนโกะนะครับ สำหรับใครที่อยากอ่านนะ เพราะว่าผมบอกเลยนะว่าตามหายากจริง เล่มหนึ่งกับเล่มสองนี่คือตามหายากมากโดยเฉพาะเล่มสองนะ เล่มหนึ่งยังพอหาซื้อได้นะ แต่ว่าเล่มสองนี่คือหาซื้อยากจริง ใครที่ยังไม่เคยอ่านนะ ผมแนะนำให้ไปอ่านเลยนะ คือชอบมาก ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่มีคน เอ่อ มีผลสำรวจนะครับ ว่าอยากให้เป็นอนิเมะ เอ่อ ติด top สิบเลยนะครับ ของญี่ปุ่นเขามี เอ่อ ทำผลสำรวจนะ แต่ว่าผมก็หาไม่เจอนะ นั่นแหละครับ ผมค่อนข้างชอบมากเลยนะเรื่องเนี้ย คือแบบเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยอ่านมาก่อนนะ คือตอนแรกผมเห็นหน้าปกอะคิดว่าจะใสๆใช่ไหมแต่ความจริงแล้วไม่ใสเลยคือผมอะ คือเรื่องนี้มัน dark แต่ว่าเนี่ยตั้งแต่เนี่ยเห็นไหมดูเนี่ยในวงการนี้น่ะ คำโกหกก็คืออาวุธนั่นแหละเออเอาเข้าไปคือเรื่องนี้ dark จริงนะแต่ใครใครที่ชอบแนว dark dark นะเอ่อแปลกใหม่นะรับมาเรื่องนี้เลยนะ แต่ว่าหาซื้อยากนิดนึงนะผมขอบอกรักพิมพ์หน่อยนะถ้าเกิดใครใครดูแลนะ หรือว่า นั่นแหละครับช่วยผลิตออกมาเยอะๆเฮ้อะ คือผมสนับสนุนนะให้ให้ซื้อนะไม่ใช่ไม่สนับสนุนแต่ว่าคือมันหาซื้อยากเกินอ่ะตอนนี้เล่มสามเล่มสี่ยังพอหาซื้อได้อยู่ตามพวกบุ๊กเฟรอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่พวกเอ่อน่าจะมีนะพวก ซี เอส อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีนะ บี ทู เอส อะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอ๋อในคิโนมีนะคิโนคุนิยะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์อะครับ เอ่อใครเอ่อนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ แล้วก็มีขายในเน็ตก็คือมังงะคิวบินะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้สั่งทางมังงะคิวบิหรอกนะเพราะว่าเห็นผมเห็นตามในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าส่งช้ามากนะ อืม อันนี้ผมก็พูดมาสิบนาทีนะ แต่ว่าผมพูดจริงนะผมชอบนะ เรื่องนี้คือมัน dark แต่ว่ามัน มันสนุกนะมีเนื้อเรื่องที่แปลกใหม่นะใครที่ยังไม่เคยอ่านแนวนี้นะ แล้วก็มีเรื่องเบื้องหลังของพวกไอดอลอย่างเงี้ยที่บางคนยังไม่เอ่อรู้อย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็จะบอกเช่นกันนะอย่างเช่นว่าแบบดังเอ่อวิธีแบบทำให้ดังอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าผ่านแบบ YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นแบบไป collab กับเอ่อ YouTube ชื่อดังอะไรเงี้ยยูทูบเบอร์ชื่อชื่อดังอย่างเงี้ยเพื่อสร้างเหมือนสร้างกระแสไหมเออนั่นแหละ นั่นแหละครับ แล้วก็เป็นแนวไอดอลอย่างเงี้ยครับอ่าอย่างเช่นใครยังไม่เคยดูนะถ้าเกิดไอดอลใสๆก็แบบพวก Love Live Sunshine นะครับก็เป็นแนวไอดอลใสๆนะครับทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องนี้คือ dark มากอือคือแบบช่วงช่วงนั้น down มากนะแต่ว่าคือผมชอบมากจริงๆเรื่องนี้ใครที่ยังไม่เคยดูนะไอ้ใครที่ยังไม่เคยอ่านนะต้องซื้อมาอ่านจริงๆแต่ว่าผมก็แนะนำให้อ่าไปซื้อมาอ่านนั่นแหละครับแต่ว่าใครที่ไม่สะดวกซื้อมาอ่านก็สามารถอ่านของภาษาอังกฤษได้นะครับแต่ว่าก็อ่านยากนิดนึงนะแต่ว่าใครที่อ่านภาษาอังกฤษเอ่อเก่งอ่านภาษาอังกฤษคล่องก็สามารถซื้อมาอ่านได้เลยนะเพราะว่าแต่ว่าคำศัพท์ก็ยากนิดนึงนะผมไปอ่านมาแล้วแหละผมก็พออ่านอังกฤษได้อยู่ นะ ผมก็ไม่อยาก spoil หรอกนะครับ ผมแต่ว่าผมมาอ่านจบแค่เล่มสี่นะตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปอ่านของอิงเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะ อ่าโอเคงั้นผมก็ขอเอ่อวันนี้ก็ พูดมายืดยาวนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ